พักเนี้ยเงินฝืดจังเลยเฮีย อยากรวยไวๆทำยังไงดีเฮีย
อันเนี้ยสำคัญเลยนะ สำหรับน้องๆ พนันบอล เดี๋ยวนี้เว็บไซต์เยอะแยะพนันออนไลน์ก็เยอะผมก็ผ่านเหมือนกันพนันบอลโอ้ยสองข้างเองแพ้ชนะ ข้างไหนก็ได้ คิดว่าแน่ไง
อะไรนะเฮียพูดอีกทีสิ
พนันบอล เดี๋ยวนี้เว็บไซต์เยอะแยะพนันออนไลน์ก็เยอะแต่คุณต้องไปดูนั่งดูเขาเล่นเขาเล่นได้คุณเห็นนะตอนเสียคุณเห็นปะไม่เห็นหรอกเราก็ดูอย่างนี้เหมือนกัน
จริงดิเฮียแล้วผมต้องเตรียมตัวไงอะ
วันๆไม่ทำอะไร ตื่นเช้ามาปั๊บเช็คผลบอลแทงออนไลน์ได้ตลอดเวลาถึงเก้านาทีที่เก้าสิบมีเครดิตไง เสีย
โอ้โห รวยอย่างเดียวเลย
ลงทุนสามร้อยได้ แปดพัน กว่า มันจะมีอะไรได้ง่ายกว่านี้วะ
กินขี้ยังยากกว่าอีก
ที่ไหนได้แม่งเสียหมด เจ๊ง
ว้ายใจเสียหมดเลยเฮีย